สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมาตอบคำถามนะคะ คำถามที่แบบว่าถามกันเข้ามาเยอะเนาะ อ่ะเดี๋ยวดูแก้วก่อน อันนี้จะเป็นแก้วที่ร้านใช้นะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออน ยี่สิบสอง ออนเหมือนกันแต่คนละทรงเห็นไหมคะ แต่ที่ร้านใช้แบบนี้นะ เป็นทรงแบบแคปซูลนะคะ แคปซูลแบบนี้นะ ส่วนตัวนี้ก็ ยี่สิบสอง ออนเหมือนกันนะคะ ที่ร้านไม่ค่อยได้ใช้นอกจากตัวนี้จะขาดจริงๆนะ สองตัวนี้ต่างกันยังไง เวลาที่ลูกค้าใส่ผลไม้นะคะ ตัวนี้จะจุมากกว่านะ จะจุมากกว่านะคะ ตัวนี้นะคะ จุผลไม้ได้กว่ามากกว่าตัวนี้นะ เวลาที่เรา เวลาที่แม่ค้าลงสูตรไปนะคะ จะเป็นสูตรของตัวนี้ เป็นสูตรของแก้วแคปซูลนะคะ สูตรของแก้วแคปซูลนะ แต่ถ้าใครใช้แก้วทรงแบบนี้นะคะ ทรงแบบนี้ก็ใช้ได้นะ แต่ว่าเวลาที่ใส่น้ำเชื่อมนะคะ ที่ใส่น้ำเชื่อม อ่า แล้วก็เวลาใส่น้ำแข็งให้เบามือลงนิดนึง อย่างเช่น เอ่อ น้ำเชื่อม สี่สิบมิลลิลิตร แบบนี้ค่ะ อาจจะไม่ถึงขีดเป๊ะๆ อาจจะต่ำกว่าขีดนิดนึงก็ได้ค่ะ เพราะว่า อ่า ตัวเนี้ย เพราะว่าตัวเนี้ยมันจุได้น้อยกว่าเนาะ แก้วมันเล็กกว่าพูดง่ายๆ แล้วว่าเวลาใส่น้ำแข็งเหมือนกันค่ะ เวลาใส่น้ำแข็งเหมือนกันนะคะ แก้วนี้จะใส่น้ำแข็งน้อยกว่าแก้วนี้นะคะ เพราะว่ามันจุ แก้วนี้มันจุได้เยอะกว่าเนาะ แล้วก็อีกคำถามนะคะคืออะไรใส่รวมกันแล้วอร่อย ก็ปกติที่ร้านจะไม่ฟิกลูกให้ลูกค้านะคะ ว่าอะไรใส่รวมกันแล้วอร่อย ก็ลูกค้าแต่ละคน คนแต่ละคนก็จะชอบกินไม่เหมือนกันเนาะ ใครชอบใส่อะไรก็ ใครชอบกินอะไรก็ใส่อันนั้นนะคะ จะออกมาอร่อยเนาะ แต่ส่วนตัวไหนเข้ากันไม่เข้ากันนะคะ ให้ดูตรงที่รสชาติคล้ายๆกัน อย่างเช่น อ่า ลูกค้าถามว่าสับปะรดใส่กับอะไรอร่อย สับปะรด ส้ม มะนาว เสาวรส แบบนี้ค่ะ จะไปทางรสชาติเดียวกันเนาะ แล้วก็ส่วนแตงโมค่ะ แตงโม ส้ม อ่า องุ่น ชมพู่ แบบนี้ค่ะ รสชาติก็จะไปทางเดียวกันนะคะ ก็คือแบบนี้จะเข้ากันมากกว่านะคะ แต่ส่วนมากที่ร้านไม่ค่อยฟิกให้ลูกค้านะ แล้วแต่ลูกค้าอยากทานก็อยากทานอะไรหยิบเลยได้เลย เพราะว่าถ้าเรามัวแต่ฟิกเราจะได้ อ่า ผลไม้ที่ไม่ ไม่หลากหลายเนาะ ก็คือใครชอบอะไรหยิบได้เลยเต็มแก้วแบบนี้มากกว่านะคะ ก็คือเราจะได้จากผักผลไม้ ประโยชน์จากผักผลไม้หลายๆอย่างเนาะ ค่ะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะ น้ำเชื่อมใช้แบบที่เคี่ยวเองได้ไหม กับมิตรผลนะแบบไหนดีกว่า มิตรผลเขาจะมีความหนืดนะคะ มีความหนืดเนาะ แล้วก็ความเข้มข้นสูง แล้วก็ อ่า เวลาปั่นออกมาแล้วจะไม่เหลวเหมือนกับน้ำตาลน้ำเชื่อมที่เราเคี่ยวเองนะคะ